สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Nn TV นี้จะมาเล่นเกม Pokemon go กัน โอเค ระหว่างการรอโปเกมอน ไปดูตรงนั้นก่อน โอเค ผมเล่นอยู่ตรงบ้านนะครับ ก็แถวบ้านผมนะครับก็นี่ สาวรอ5ดาว ซึ่งจะมีแต่ละสถานที่จะมีชื่อละ อันนี้อังกฤษ ตรงนั้นคืออะไร ว้าวนี่ก็คือสนามกีฬา เย้มีสนามกีฬาด้วย แล้วไงเนี่ยเดี๋ยวเรามารอโปเกมอนกันก่อนนะ เฮ้ยหนูมา ไงนั่งหนู ไปจับหนูกัน เว้ยอย่าน่า เข้าใกล้มาก นี่จับ ให้แล้วเราก็ได้เจ้าหนูนี่มา ก็จะเราก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ โอเคก็ชอบ จับเสร็จแล้ว ไปแล้วเราก็ รอเหมือนเดิมนะ รอกันเหมือนเดิม ตรงนั้นก็คือ กกท.อันนี้ก็เคยไปอยู่ นี่เป็น ค่อนข้างจะช้านิดนึง แล้วก็ลองดู อ๋อเป็นที่ออกกำลังกาย นั่นดิ อ๋อที่นั่น โอเคเดี๋ยวเราไปรอกันก่อน สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย งั้นเราจับแค่หนึ่งตัวก็แล้วกัน บ๊ายบายนะคะ